คุณญาติคุณโยม เจ้าภาพ
อภิเสเกสัพพพุทธานังสัพพัปปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตัง ตเต
ครับวันนี้ วันอังคารนะครับ วันที่ 15 ผมก็เลยถือโอกาสมากับ ทนายแจ้กับป๋าตะวันนะครับ มาสร้างบ้านไว้ ที่ซับใหญ่นะครับ เป็นรีสอร์ทนะครับ ก็เลยถือโอกาสนิมนต์พระมา ทำ สิ่งดีๆให้สถานที่นี้ด้วยนะครับในช่วงว่าง ครับด้านหลังนะครับเป็นบ้าน2ชั้น นะครับของท่าน วัชชัยหรือทนายแจ้พักพวกกันแล้วก็ตะวันนะครับ แล้วก็ของตะวันก็200กว่าไร่นะครับ ที่เราก็จะมีทำโครงการรีสอร์ททำโครงการพุทธสถาน พุทธสถานนะยิ่งใหญ่ นะครับ นี่คือรอบรอบด้านหลังนะครับ ก็เลย วันนี้ ก็ เชิญนิมนต์พระมา รดน้ำนะครับ มารดน้ำมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับผู้ที่ ได้มาอยู่อาศัยแล้วก็มาที่ทำงานในไร่นะครับ ก็มีการเสียชีวิตนะครับ เจ็บป่วย ก็เลยทำบุญบ้านไปด้วยนะครับ ก็ เป็นการทำเพื่อเป็นสิริมงคลทำบุญบ้านด้วยนะครับ นี่คือวัดชัยสนาแจ้นะครับ ด้วยกัน
จะย้ายไปวันเสาร์ตายก่อน เนี่ยเห็นอยู่ชัยบัวชัยภูมิคงไม่รอด
ก็ นั่งสนทนาก่อน
อย่างนั้นแหละผมก็ดูแลรักษาอย่างดีอ่ะแต่ว่าไปรอดแค่จะทำยังไงล่ะ ก็เข้ามาแค่นี้เนาะ
แล้วก็นับไป30 วันก่อน
แล้วนับไปกี่วัน
30 ตุลา
วันที่ 30
30 ครับวันสุดท้ายอ่ะ
วันที่30ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ลองปรึกษากันหลายๆคนจะได้ทำถูก
เพราะว่า พ่อมีเอาหัวทอดเหนียวหางฟาดไปพุ่นเนาะ ว่าจะเชิญท่านทนายไปร่วมบุญได้เนี่ยวันนั้นน่ะยก ไม่ต้องเอาแต่คนไปกับหัวใจพอ
25 ตุลา
ทอดที่นี่แล้วก็ไปทอดวัดพระครูเพราะเป็นโยมประถามที่นั่นด้วย
อ๋อ
ท่านไปตามกำลังศรัทธาเอาหัว